พูดคุยกับท่านอาจารย์อุ๊ย
อะไรหล่นอะไรหล่นอ๋อแว่นหล่นแว่นหล่น
พอดีก็ได้พูดคุยกับท่านอาจารย์เดชา
นะครับ ครับ
อยู่เหมือนกันเมื่อสักครู่ก็ได้คุยทั้งเรื่องงานด้วย แล้วก็มีการตักเตือนกันหน่อย
ครับ
นะครับ ก็ยอมรับนะครับเราก็เป็นผู้น้อย <laughs> นะ
เอ็มเดอร์ขอเบอร์ติดต่อ
ก็มีความเข้าใจกันปกตินะครับในส่วนของการตามหาความจริงผมก็คงยังคงทำตามปกติ นะครับก็เป็นหลักฐานใหม่ก็คงไม่เข้าไปก้าวล่วงในเรื่องของหลักฐานเก่าๆของเขา
ครับ
นะครับ
ได้มีการพูดคุยกับ5คนบนเรือยังไงบ้างครับ
เมื่อสักครู่นี้เห็นคุณโรเบิร์ต คือคุณจ๊อบหรือคุณโรเบิร์ตผมไม่แน่ใจ
ครับ
ยกมือไหว้อยู่แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันเลย
ครับ
นะครับก็คงจะรีบกลับกันด้วยเมื่อกี้นี้ก็มีแต่ยกมือไหว้เฉย
ครับ
กับแม่คือไม่มีอะไรติดใจกันเลย
ไม่มีครับเมื่อกี้ยังคุยกันถ่ายรูปด้วยกันอะไรอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรครับไม่เคยโกรธคุณแม่เลย
ครับ
ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ
จากนี้ในข้อกฎหมายในของพรรคไทยศรีวิไลเนี่ยนะครับที่ทนายเป็นทีมงานอยู่เนี่ยจะมีการดำเนินการในคดีคุณแตงโมต่อไปยังไงครับตามหาความจริง
ครับ ครับ ครับครับ คือตอนนี้เนี่ยได้คุยกับพี่เต้กับทางพี่เต้เนี่ยก็จะไปเคลียร์ในเรื่องของข้อกฎหมายใหม่ที่จะเสนอในเรื่องของการแก้ไขปวิอาญานะครับแล้วก็วิธีการสืบสวนสอบสวน
ครับ
ส่วนผมเองเนี่ยก็จะหาหลักฐานใหม่ จนกว่าคดีจะสิ้นสุด
ทนายกฤษณะครับ
นะครับอันนี้ก็แบ่งงานกันทำอีกทีหนึ่งก็ช่วยๆกันเหมือนเดิมนะครับ
ครับ ครับ เมื่อสักครู่เนี่ยพี่เต้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าเกรงว่าการกระทำคุณอัจฉริยะเนี่ยที่ทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยจะสูญเปล่าตรงนี้ทนายมองไงครับ
ครับ คือตรงนี้อันนี้ก็เป็นความคิดของแต่ละคนนะครับส่วนตัวผมเองก็
ครับ
หวังว่าถ้ามันมีหลักฐานจริงนะครับ ก็จะเป็นผลดีสำหรับน้องเองกับครอบครัวน้องเองแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการผิดเพี้ยนไปอันนี้ก็คงจะต้องมีการรับผิดชอบกันนะครับส่วนตัวผมเองแล้ว ก็มองว่าพี่อัจฉริยะท่านก็ทำเพื่อน้องเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่เรื่องอื่นนี่ผมไม่ขอออกความคิดเห็นกันแล้วกันนะครับ
ครับ ครับขอบคุณครับพี่ครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณมาก
ครับผม
ครับ
ครับ ผมต้องช่องไหน
ไทยนิวครับ
ไทยนิว
ครับ
ครับก็ท่านทนายกฤษณะนะครับผมนะฮะ ก็เอ็มเดอร์นะครับก็คุยกับท่านทนายกฤษณะเนาะ นะครับผมก็ เคยเจอกันหลายครั้งนะครับ เคยเจอกันหลายครั้งแล้ว นะครับตั้งแต่สภ.เมืองนนท์ท่าน้ำ พิบูลสงครามนะครับ นะ
มีอะไรปรึกษา
นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่วันนี้นะครับแมงบี้ฟิล์มนะครับก็ได้ใช้ช่องใหม่ตระกูลแมงฟิล์มเพื่อที่จะ ทำ YouTube นะครับ สู้ต่อไปนะครับผม นะฮะ ก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบก่อนนะครับสวัสดีครับ